สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชม ผ่านทางช่องทาง YouTube สมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับและท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook แฟนเพจธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีที่ท่องเที่ยว อยู่นะครับคลิปนี้นะครับมาดูหญ้านะครับที่เราใช้ สารกำจัดวัชพืชที่ทำเองนะครับ โดยการใช้เกลือ ยี่สิบ กิโลกรัม บวกกับปุ๋ยยูเรีย หก กิโลกรัมละลายน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับนำมาฉีดพ่นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับผ่านไปสองวันนะครับหญ้าก็ เริ่มนะครับนี่ เริ่มเหี่ยวนะครับ เริ่มเหี่ยวแห้งนะครับ เริ่มมีอาการที่ใบเหี่ยว เฉา เริ่มแห้งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ เริ่มแล้วนะครับ ใบไม่มีสีเขียวแล้วนะครับ เริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีเทา นะครับ นี่นะครับเริ่มเป็นสีเทาสีแดงสีคล้ำนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สองวันนะครับนี่สองวันนะครับก็แสดงอาการอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชม ที่เราใช้ เกลือกับ ยูเรียนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้ผลนะครับท่านผู้ชม สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหญ้าตายอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เริ่มตายแล้วนะครับ และนี่คือข้อดีของการใช้ เกลือและปุ๋ยยูเรียนะครับคือไม่ทำลายสัตว์ นะครับสิ่งมีชีวิตเล็กๆต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่คือรังมดแดงนะครับนี่เราสามารถ จะแย่เอาไข่นะครับ ไข่ของเขานะครับ ไปรับประทานได้นะครับนี่ ไม่มีผลกระทบนะครับ ในการใช้เกลือและปุ๋ยยูเรียนะครับ จะไม่เป็นพิษแก่ คนและสัตว์นะครับ นี่คือข้อดีของการใช้ เกลือและปุ๋ยยูเรียนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่หญ้าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็ ใช้ได้ผลนะครับ นี่นะครับ หญ้าก็จะเริ่มเปลี่ยนสี แห้งเหี่ยวนะครับนี่ ตรงที่ถูกแสงแดดนะครับรอบนอกก็จะ เร็วกว่า ข้างในนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะถูกแสงแดดนะครับนี่ หญ้าชนิดนี้นะครับ คือ ยาไกลโฟเซต ไม่อาจจะฆ่าได้นะครับฆ่าไม่ค่อยตายนะครับนี่ นี่ใบ ก็แห้ง ยอดนะครับ ยอดก็เฉาแห้งแห้งนะครับต้นเริ่มแห้งแล้วนะครับนี่ต้นก็แสดงอาการอย่างชัดเจนนะครับแห้งตายไปในที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ สูตรเกลือ ผสมปุ๋ยยูเรียของบ่าวซนที่ใช้นะครับในแปลงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้ผลนะครับ สองวันนะครับหญ้าก็เริ่มนะครับ รอบๆนอกแปลงนะครับก็แสดงอาการไวนิดนึงนะครับเพราะโดนแสงแดดนะครับท่านผู้ชมโดนแดดเผานะครับ รอบๆนอกของแปลงนะครับก็จะได้ผล ดีนะครับ ได้ผลก่อนนะครับเกิดผลก่อนหญ้าตายเรียบนะครับท่านผู้ชมสูตรนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตาม Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ชมทำคลิปมาฝากนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับหญ้าที่เรา จัดการด้วย เกลือและปุ๋ยยูเรียนะครับว่าใช้ได้ผล ดีหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ